สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับผม ผัดกระเพราปลาหมึกครับผมนี่ได้ปลาหมึกมาประมาณนี้นะครับประมาณครึ่งโลนะครับผม ของที่เราเตรียมมาก็มีปลาหมึกแล้วก็พริกขี้หนูแดงแล้วก็กระเทียมครับผม ประมาณนี้นะครับพริกขี้หนูประมาณ14 เม็ดนะครับ แล้วก็เราจะใส่ใบกระเพรานะครับผมส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีอันนี้เป็นซอสน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็อันนี้ซอสปรุงรสฝาเขียว อันนี้สีขาวครับ เราจะปรุงรสด้วยรสดีแล้วก็น้ำตาลนะครับผม ขั้นตอนนี้เราจะเอาปลาหมึก มาล้างก่อนนะครับผม มันเป็นปลาหมึกแช่แข็งนะครับ ล้างสัก 2-3 น้ำ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำส้มสายชูมาแช่ไว้สัก10 นาทีนะครับผม เพื่อขจัดสารพิษที่ตกค้างออกไปนะครับ อันนี้น้ำส้มสายชูมาหมักไว้สัก10 นาทีนะครับผม เมื่อแช่ได้ที่แล้วก็เอา ล้างเลยครับผม ล้างเห็นสัก 2-3 น้ำนะครับเอาจนน้ำมันใสเลยนะครับ ดูฟองมันออกแล้วครับ ล้างจนน้ำสะอาดเลยนะครับผม นี่น้ำมันใสแล้วครับ โอเคแล้วครับ มาล้างเรียบร้อยแล้วเราจะเอา ปลาหมึกมาหั่นซอยครับผม เพราะว่าที่เพิ่นขายมันเส้นยาวไปครับ หั่นซอยพอคำครับ เมื่อหั่นซอยแล้ว ก็เอาเก็บผักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอา พริก ขี้หนูแล้วก็กระเทียม มาโขลกมาตำ ก่อนนะครับ พริกนี้จะใช้ประมาณสัก14 เม็ดครับผม กระเทียมก็ตามชอบนะครับ ตำพอแหลกครับผมไม่ต้องถึงขั้นละเอียดนะครับ ตำพอแหลกพอละ ตำพอแหลกแล้ว เอาตักขึ้นใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาคั่วกับน้ำมันนะครับผม เอาพักไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เตรียมน้ำล้างครกด้วยครับ เราจะใส่น้ำล้างครกตัวนะครับ ขั้นตอนนี้ เราจะเอาปลาหมึกมาลวกก่อนนะครับโดยการ ตั้งน้ำเดือดๆนะครับแล้วก็เอาเกลือป่นใส่ไป1ช้อนนะครับ เพื่อความดับคาวของปลาหมึกนะครับ เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วก็เอาปลาหมึกมาลงลวกครับผม ลวกสักประมาณสัก30 วินาทีพอแล้วครับผม เมื่อลวกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมา ผมจะเอาไปนอกน้ำเย็น แป๊บหนึ่งนะครับผม เอาละครับผมเอาตั้งกระทะ ร้อนๆใส่น้ำมันไปสัก4ช้อนนะครับ น้ำมันร้อนก็เอาพริกขี้หนูแล้วก็ กระเทียมที่เราโขลกตะกี้นะครับเอามาคั่วมาผัดครับผม ผัดให้หอมเลยนะครับ เมื่อผัดได้ที่แล้วก็เอาปลาหมึกที่เรา ลวกตะกี้นะครับเอามาผัดเลยครับผม ผัดรวน พอประมาณนะครับผม ผัดรวนได้ที่แล้วเราก็เริ่มปรุงรสชาติแล้วครับ ใส่น้ำมันหอยไปสัก2ช้อนนะครับผม2ช้อนครึ่งหรือ3ช้อนได้เลยครับผมน้ำมันหอยนี่นะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวไป1ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ ซอสซีอิ๊วขาวไป1ช้อนโต๊ะครับผม เราจะใส่อันผงปรุงรสไปประมาณ1ช้อนชานะครับ เอาน้ำล้างโคกใส่ก่อนครับผม หม้อมันจะไหม้นะครับผมมันแห้งๆนะครับ เอาผงปรุงรสมาใส่ครับผม นะผงปรุงรสประมาณ1ช้อนชาพอแล้วครับผม ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนชานะครับผมมีรสหวานนิดๆนะครับผัดกะเพราเรา ผมจะใส่อันซีอิ๊วดำไปประมาณ1ช้อนชานะครับผมเพิ่มสีสันนะครับ ขั้นตอนนี้ เราจะต้องชิมรสชาติก่อนนะครับผม เมื่อรสชาติโอเคแล้วอร่อยแล้ว เอาใบกะเพรามาลงครับผม ใบกะเพรานี่ใส่เยอะๆเนี่ยอร่อยนะครับ ใส่ใบกะเพราที่เหลือลงไปหมดเลยครับ เมนูนี้ก็ พร้อมรับประทานได้แล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ลองไปทำดูนะครับผม ขั้นตอนที่ผมได้ทำตั้งแต่ต้นนะครับ ตักขึ้นใส่จานพร้อมรับประทานครับผม ผัดกระเพราปลาหมึก สไตล์ครัวลุงเจิด ลองไปทำดูนะครับ เมนูนี้ก็จะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ อร่อยครับผม มาดูหน้าตา ผัดกะเพราของเรา ก็จะน่าทานอยู่นะครับ เอาละมาทานข้าวด้วยกันครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องครัวลุงเจิดด้วยนะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเจิดได้ทำคลิป ใหม่ๆขึ้นมานะครับ วันนี้ลุงเจิดต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ